เอาเอ้ยเลือดผมบักเอาเลือดผมเหลือศูนย์
เออว่ะเฮ้ยเลือกกรเหลือศูนย์ว่ะ
โอ้เจมครับบักครับผมได้คลิปได้เลยครับเปิดเซิร์ฟมาบักเลยเหรอครับเจม เปิดเซิร์ฟมาบักเลยเหรอครับเจม เอางี้เลยเหรอครับ อุ้ยเลือดกลับมาแล้วอุ้ยเลือด อุ้ยเลือดละหนึ่ง โอ้โหตายเร็วโพดมาซ้ำเลยโง่ โอ้โหมีการดึงตายด้วย
ลอง
ชอบ
เจอละเจอละเจอละ
เฉยๆมากเลยบุญ <coughs> ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมถึงมาอยู่หน้าผู้หญิงแบบนี้ท่านผู้ชมจะได้มีกำลังใจในการดูคลิปของผมนะโอเคนะโอเคก็ยินสุดการกูกรผมก็วันนี้ผมกรก็นมีแล้วก็วันนี้อยู่กับ นั่นแหละครับผมท่านผู้ชมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละก็เป็นผู้สาวที่น่ารักพอสมควรแล้วท่านผู้ชมจะได้มีกำลังใจในการดูคลิปของผมนะโอเคก็เดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่าจะได้แบบว่าจะได้เครียดบ้างนะอ๋อไป โอเคท่านผู้ชมก็วันนี้นะผมก็วันนี้ผมไปเจอบั๊กบั๊กหนึ่งมานะผมเป็นบั๊กที่เลือดผมเหลือศูนย์แต่ทำไมผมไม่ตายนี่ผมไม่เข้าใจนะโอเคก็ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูบั๊กนี้กันนะว่าตอนนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดเลยแต่ว่าทำไมบั๊กผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็เลยอยากทำคลิปนี้ให้ จี เอ็ม นะผมได้ดูโอเคก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะผมโอเคไป ถ้าแพ้ก็จบนะธรรมดานะเออผมลืมบอกไปนะผมว่าก่อนหน้าที่ผมจะไปเจอเนี่ยผมไปเล่นก่อนนะผมก็โอเคผมก็อยากให้เห็นตั้งแต่ตอนเล่นจนถึงตอนเจอนะว่ามันเป็นมายังไงนะผมก็โอเคก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่ามันจะเสียเวลาผมมึงพูดอย่างนี้ไอ้สัตว์บ่นไม่หยุดจริงๆเออไม่ต้องบ่นละไปดูต่อท่านผู้ชมไป ถ้าแพ้ก็จบนะธรรมดานะ เสียชื่อแคนนะเว้ย
อย่า
เสียชื่อแคนนะเว้ย พี่เตี๋ยวใจเย็นพี่เตี๋ยว เดี๋ยวตัวข้างล่างยิง
ล่วง
โอ้ตัวข้างล่างเสือกเนาะ
เกินไปยิงล่วงตัวเดียวเองอ่ะเอ้ยต่อยเรื่องตัวเดียวเองอ่ะ
ผมมาเก็บดีเซิร์ต โอ้ยฟาร์มาถูกลดลงเหรอโอเคท่านผู้ชม รอรถขับผ่านก่อนท่านผู้ชมขับเสียงดังทุกวันเลยท่านผู้ชมเวลากูจะทำคลิปเนี่ยไม่ให้กูทำจริงๆรถเนี่ยโอเคท่านผู้ชมก็อย่างที่เห็นนะผมตอนนี้เลือดเหลือศูนย์ทับสองร้อยแล้วแต่ว่าผมไม่ตายนี่ผมงงมากเลยผมไม่รู้ว่าช่องอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะผมว่าแต่ว่าผมเนี่ยเป็นใช่ผมงงมากท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อดีกว่ากดไลค์กด subscribe ด้วยนะกูจะขายของเลยเฮ้ยเฮ้ย มันก็ราคาเดิมนี่หว่าเออซองฟองลดลงจากพัน พันเจ็ด ว่า damage มันลดด้วยเนี่ยเออ
เดี๋ยวพันหกอ่ะ
damage มันพันห้าพี่ damage ลดด้วย โอเคไปราคาเดิมสการาคาเดิม
ลองเล่นดิพี่ไม่เล่นเลยนะ พี่เล่นทอมสันแทนอ่ะ
สวัสดีครับ กูกลับมาอีกแล้วท่านผู้ชมกูไม่อยากบ่นเลยแต่ว่าทำไมกูโง่จังวะนี่ขนาดอยู่ข้างล่างนี่ท่านผู้ชมผมยังไม่เห็นอีกนะโอเคก็ช็อตต่อไปเนี่ยผมกำลังจะเห็นแล้วแล้วผมขออภัยด้วยนะผมที่ผมไปด่าว่า Barrett กากหรือว่าอะไรนะเพราะว่าตอนนั้นในความคิดผมคิดว่า Barrett ไม่โคตรกากเลยกากกว่า เอ ดับเบิลยู อีกแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆก็ชินมือขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ต้องขออภัยที่ได้พูดรั่นวาจาไปแล้วท่านผู้ชมโอเคไปดูกันต่อดีกว่าเสียเวลาชิบหาย ผมจะไม่มารบกวนท่านผู้ชมอีกแล้วโอเคไป Barrett เอามาทำไมวะเฮียเอา เอ ดับเบิลยู ออกด้วยประเด็น
โคตรไก่อ่ะบาเลตอ่ะบอกเลยอย่าเลย อย่าจับเลย
เอาเอ้ยเลือดผมบักเอาเลือดผมเหลือศูนย์
เออว่ะเฮ้ยเลือกกอนเหลือศูนย์ว่ะ
โอ้เจมครับบัคครับผมได้คลิปได้เลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยก่อนก่อนก่อนดูพุ่มไม้ดูพุ่มไม้เฮ้ยมันทำไมเป็นพุ่มอย่างงี้วะ
โอ้เจมครับเปิดเซิร์ฟมาบัคเลยเหรอเปิดเซิร์ฟมาบัคเลยเหรอเจม
มันไม่ พุ่ม
เอางี้เลยเหรอ
เอาอัดคลิปแล้ว
เปิดเซิร์ฟมาบัคเลยเหรอครับเจม
เนี่ยครับ
เปิดเซิร์ฟมาบัคเลยเหรอครับเจม เอางี้เลยเหรอครับ อุ้ยเลือดกลับมาแล้วอุ้ยเลือด อุ้ยเลือดละหนึ่ง โอ้โหตายเร็วโพดมาซ้ำเลยโง่ โอ้โหมีการดึงตายด้วย
เนาะ
ชอบว่ะเปิดมาปุ๊บบั๊กเลยว่ะเกม สุดจริงเกมนี้อันนี้เอาล่วงแล้ว
อุ้ย ยิงได้ไงวะ
ดีเซิร์ตด้วยนะประเด็นอะคนเก่งวะเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
เย็ดโดดีเซิร์ตโอ้โหเอาวะดีเซิร์ตเอาวะปั๊มยาดิ
เด้งเลยอะ
มึงจะ
มันไม่ได้ลากหัวด้วยเป็นดีเซลโง่เลย
โอ้โหตายวงตายวงเอาตายวงเรียบร้อย
โอเค
ทำอะไรวะ ทำอะไรอะไรกูไม่ได้เข้าใจ เอา เลือดกลับมาแล้วโอเคครับเจมส์ครับผมขอโทษ โอ้ตรงผมก็เยอะ ไม่เล่นไม่รู้เรื่องเลยเว้ย บ้านเหรียญไม่เห็นโหดเหมือนเท่า เอ ดับเบิลยู เลยเว้ย
เอาอะ
เกมอย่างโง่เลย บ้านเหรียญก็เล่นยากอยู่ดีนะพี่นะ ผมก็จะผมก็จะเล่นอะ
อืม แต่มันก็ยิงหัวมันก็เก้าร้อยนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
เมื่อกี้โดนตัวร้อยยี่สิบโดนตัวร้อยยี่สิบเมื่อกี้ลองอะ
เบาจังอะ
เบามากเลย
แต่ว่ามันมันเจาะเกาะไม่ใช่เหรอไอ้ปืนเนี้ยบาเลตอะ มันทำลายเกาะ
ดูดิร้อยร้อยสิบสาม ลงแล้วซ้ำไปหน่อย
ลงลงลงถามว่า เออ บอกเลยมึงตายเนี่ยใคร ไอตัวม่วงอะ เล่นแม่งเล่นกวนตีนอะ
อุ้ยไอวอลเฮียอะไรวะอ๋อบั๊ก อ๋อไม่ใช่บั๊ก ไอวอลจับความร้อนให้ปะ ไม่ใช่ไอวอลดิไอเนี้ยบาเลตอะ
ไป
มีตัววิ่งไปหาพี่เต็มเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้อมหลังพี่นะ
เฮ้ย ยอม
นำมาละ
ตูม โง่ที่ไหนออกมาแทนที่จะออกซ้าย
เดี๋ยวทำคลิปให้เจมเลยเปิดเซิร์ฟบึกบักบักปั๊บ
ไอ้เหี้ยเป็นโปรไม่น่าจะมีแล้วโปรอะดูจากทรงแล้ว
คงมีแบบพวกเนียนๆวะ
มีหรอก ไม่ไปไหนกันนะเฮ้ยมันเงียบจังวะ
มีตัววิ่งไปทางนู้นละ ทางพี่อยู่
ทางพี่เหรอ
ไม่ข้างล่างเนี่ยเต็มเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฉยๆมากเลยบุญ
ไม่ล่างไม่ล่างเก็บยิงมาได้ โอ้พี่คณะซ้ำไม่จำกัด
อืมซื้อผิดมามาเอาเห็ดที่ผมได้พี่ผมซื้อผิดไปซื้อเห็ดโอ้ยซื้อไอวอลได้แค่สามลูกเนาะอย่างน้อยเลย
เออ
โอ้โห
ตังค์เนี้ยสาม
นี่หนักกว่าเราอีกพี่มาดูมาดูมาดูพี่มาดูมาดู
เฮ้ยมัน
กลัว
อะไรอ่ะ
มาดูดูที่เพื่อนเรา <laughs> สุดจริง
เพราะเป็น บี เอส เอส โหดขึ้นไหมอ่ะ อุ้ยมันซื้ออะไรขนาดนั้นน่ะ
ผมว่าโหดแค่ไหนมันก็ มันก็สู้พวกปืนรวมไม่ได้เลย
แต่ วี เอส เอส มันโหดขึ้นนะเขาว่านะ
โอ้เปลืองไอ้บอยไม่ไหวเลย ยิงใช้ได้น้อยอยู่แล้ว
ของพี่มี จริงๆบอกมันอยากอยากลองเล่นดูอ่ะ ดูครับว่ามันจะโหดขึ้นจริงหรือเปล่า เฮ้ย ตัวไหนยิงวะ อ๋อตัวนั้น เฮ้ย เกินไป นี่มันต้องดึงหัว ไม่ดึงหัวโอ้ตายเลย
อุ้ยเชี่ยตายน้ำแล้วเนี่ย เอ้าเชี่ยตกน้ำตายเลยนะตกน้ำตกน้ำคือตายเลยนะ
เออตายในน้ำเลย ใช่ก็ก็ชุบชุบไม่ไง ชุบไม่ได้หรือเปล่า ในน้ำอ่ะ
ฟิวหลังหลังหลัง
ถ้าดาวในน้ำก็คือตาย คือตัว
เดี๋ยวดูเป็นเรื่องเป็นราวไป
ลูกซองควงไก่อ่ะ ลูกซองควงไก่จริง อย่าเล่น ระยะก็ลด damage ก็ลด เล่นลูกซองยาวดีกว่า แค่มันลูดหัวง่าย โอ้
โอเคผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผมก็พูดอะไรต่อเดียวกูพูดทั้งคลิปเลยวันนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง จบจบท่านผู้ชมบอกมึงจบทั้งคลิปเลยสัตว์